สวัสดีจ้าทุกคนมากับบัสซัมอีกแล้วจ้า
อันยอง
เรากลับมา reaction แล้ว
กลับมาแล้วนะจ๊ะยังไงรอบนี้
มาพร้อมกับพี่สาวที่หายไปเนิ่นนาน
อุ้ยเขาเกือบ2 ปีแต่ที่ห่างหายจาก
2-3 ปี
วงการ
จากวงการเลย
แต่เขากลับมาแล้วกับสาวช่องห้า
ชองฮาควีนชองฮาของเรา
โอ้ my god คือคิดถึงมาก
จริงหลังจากที่ทิ้งตำนานกับ Sparkle
แล้วก็หายไปเลยก็คือมีการย้ายค่ายกันเกิดขึ้น
move ค่าย
ซึ่งตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่ค่ายของ เจปาร์คใช่ไหม
yes
เออ
ซึ่งชีกลับมากับเพลง
อินเมนี่
EENIE MEENIE
เอ๊ะ พูดไม่ถูกเธอมา make fun
EENIE MEENIE
EENIE MEENIE
เออ
ซึ่ง featuring กับฮงจุง ATEEZ นั่นเอง
ว่ะ
เขาไม่ได้มาคนเดียวนะ
จริงไม่ได้มาคนเดียว
มา feat เด้อ
แต่เพลงคือ3 นาที 2.59
เออส่วนอันนี้มีการปล่อยแบบว่าเป็นแบบ
เป็น
teaser comeback
ซึ่งเป็น teaser 1 นาที ซึ่งเป็นเพล
ที่ซึ่งค่ะที่ซึ่ง
งในซิงเกิลอัลบั้มนั้นด้วย ซึ่งคือเพลง I'm ready ว่ะ
เอาจริงคือค่อนข้างสับนะ
มันคือเทชองฮา
มันคือเลิศ
มันคือเนี่ยคือตัวตนของชองฮา
มันคือชองฮา
และตัวตนที่เราชอบ
ที่ถูกต้อง คือจะมีความแบบ
มันสับสับแตกแตก
สีของกระเทยนิดๆ
แบบ อะไรอย่างนี้ ซึ่งชอบมาก ฉันเปิดวนหลายรอบมาก ฉันชอบเพลงนี้เลย
ซึ่งดีนะก็เลยคาดหวังกับ comeback นี้ว่าจะ เป็นยังไง
อืม
นะจ๊ะเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าทำแล้ว let's go อู้
โอ้
อู้ makeup ฉ่ำนะ
เออ
ว้าวอุ้ย ชุดเลิศอ่ะ
โอ้
โอ้
ชุดแฮงเกิ
อู้
น เออ
โอ้โอ้อุ้ยสไลด์นะ
เออ
อู้ โอ้
เออ
อุ้ยเก๋นะ
เป็น feel drop drop หน่อย
อู้ มันเสียงชอบเสียงกีตาร์ โอ้แต่ชุดคือเวอร์เกิน
ชุดหงมา กโอ้ ชุดนี้ฉ่ำมาก
นั่นคือช่องห้าเหรอ
ไม่รู้
โอ้โอ้
เออ
เป็นแรปเปอร์สาวท่านหนึ่งด้วย
เออ เออ
แต่พี่หกดีนะ
จริงพี่ฮกดี คือบิวดี
อินิมินิมินิมันนี่
Like eeny, meeny, miny,
อุ๊ยฉันชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
คือห้องเกินปะ
Like eenie, meenie, miny, mo.
เออ
อู้
เขาน่าจะเป็นแดนเซอร์ปะหรือไง
อู้ ซาวแปลกมาก
Meenie, miny, mo.
โอ้
โอ
หูหล่อมาก
้
ดนตรีมันหล่อนหูเหมือนกันนะ อู้ อ้าว
เออต้องมีท่อนหรืออะไรแบบนี้
แลบเลิศ
เออเออ
ชุดไม่เยอะมาก
Pick 'em out like
เอ้ย เป็น post chorus เหรอ เออเออ
เออ
โอ
เอ้อ
ซาวตรงนี้มัน เก๋อะ
Like eenie, meenie, miny, mo.
โอ้ เอออุ้ย
เป็นงานไป
reverse เหรอ
เออ
นิสัมมนีมากเมื่อกี้
เออ
คือสายตามันแบบ มันจึ้งอ่ะ เป็นงั้นไป
จบแล้วกับ EENIE MEENIE อาภาพรวมสำหรับการ comeback นี้
อ่ะ มันจะมีความ street street หน่อยๆ
เออมีความ street hip hop หน่อยๆอืม
มันมีความ มีความเท่ๆ cool ๆนะ ซึ่งต่างจาก I am ready ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้มันคือคนละ
ใช่
mood กันเลยนะ
ใช่
เออ
รู้สึกอันนี้เป็นแบบ New ชองฮาแต่ I'm Ready อ่ะคือเป็น
เป็น the real ชองฮา
ชองฮาเออ The Real ชองฮาที่เรารู้จัก
เป็นเขาเรียกว่าเป็นชองฮาที่เป็นแบบ legacy เป็น original
ที่เป็น iconic ที่มันจำภาพจำแล้วอะไรเงี้ย
เออ yes เออ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น อีก way นะไม่ค่อยเห็นชองฮามา way นี้เลยเพราะปกติก็จะมาแบบว่าเต้นสับสับฟาดฟาดแบบ
อืม อืม
ยั่วๆกระเทยตัวแม่อะไรอย่างเงี้ย
คือเพลงมันเป็น feel แบบ drop hook drop beat เป็น
มันเป็น feel ยกโยกแบบตึ๊ดไม่ใช่ตึ๊ดตึ๊ด
แต่ส่วนแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหมือนดนตรีมันขาดอะไรไปสักอย่างมันแบบมันเรียบเกินอะรู้สึกมันส่วนตัวรู้สึกว่าดนตรีมันเรียบไป
มันมีความ
มันนิ่งเกิน
อ่านิดนึง
เออแล้ว hook มัน drop ด้วยซึ่ง
อืม
เราเป็น <laughs> เราเป็นสายไม่ชอบ hook drop อยู่แล้ว
แต่
ก็เลยเพลงนี้ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แต่มันก็จะมีความแบบว่าลูกเล่นแบบว่ามันจะมีบางท่อนที่แบบ
กีตาร์
เสียงกีตาร์ที่เพิ่มเข้ามารู้สึกว่ามันก็เออดูเก๋ดีหรือว่าจะเป็นเสียงแบบอู้ยอุ้ยเหมือนเสียงเอเลี่ยน something ที่มันแบบแปลกๆเป็น weird แล้วรู้สึกว่าเออมันก็ทำให้เพลงดูแบบมีอะไรที่แบบ
อืม
น่าสนใจขึ้นมาเพราะคือถ้าไม่มีอันนั้นเรารู้สึกว่ามันก็แอบแอบ drop จริงๆแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต่างจากที่คาดหวังไป
ใช่
สักนิดนึง
พอพูดตรงๆว่าที่ปล่อย i'm ready มาคือ
ค่อนข้างที่จะซึ่ง
อย่างนี้อ่ะ
เออ
คือค่อนข้างที่จะคาดหวัง
เอาจริงอันนี้คือเหมือนเป็น playlist มากกว่า
เออจริง เอ๊ะหรือว่าเล่นเกม
คือชีกำลังเล่นเกมแต่พอมีฮงจุงเข้ามาก็ทำให้เพลงมันดูกลมกล่อมขึ้นนะ
<laughs> อืม
ด้วยสไตล์การแรปที่แบบอุ๊ยฉันชอบ part แรปนะจริงๆพูดดีคือมันมีความเก๋นะ
อืม
ที่แรปเร็วๆ part หลังๆคือเลิศนะคือซึ่งอยู่แต่ซัวเสียดายที่แบบไม่เห็นซีนคู่
เออ
เออคือถ้ามีมันน่าจะแบบดูมีอะไรอ่ะ
และเพลงมันรู้สึกว่ารีบๆเร็วๆจบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีท่อนพีคแบบกระแทกอะท่อนกระแทกอะ
เออ แต่จริงๆมันหลอนหูนะพูดตรงก็พูดอยู่
ก็อาจจะต้องไปฟังหลายๆรอบสำหรับฉัน
แต่ ที่ต้องพูดเลยก็คือชุด
เออ
คือเยอะ
ชุดฮงมาก
และชุดเวอร์เกิน
คือเพลงมันรู้สึกเป็น feel street นะแต่ก็มี street บ้างแต่ก็มีผสมแบบเออ
เออมีแบบแฟชั่นเออนู่นนั่นนี่แต่ชุดเยอะนะ
ชุดเยอะชุดหลากหลายชุดฉ่ำส่วนตัวอยากจะให้โปรโมทคู่อยากจะเห็น
ชุดคือเออชุดคือช่
performance ของ I'm Ready
ำเอออันนั้นก็คือซึ่งอยู่
เออ
ก็เป็น feel ฟังเรื่อยๆฟังหลาย
อืม เพลงนี้ก็ดูจะเหมาะกับค่ายใหม่ที่เปิดตัวอยู่เออ
ๆอ่า ก็ดูเป็นอยู่จริงๆ
ดูเป็นไปในเบเดียวกันอะไรเงี้ย
เออ ก็เราดูว่าเส้นทางในอนาคตของการ
ของควีน CHUNGHA จะเป็นยังไง
เออของการมาอยู่ค่ายเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
ก็รอดูนะเป็นกำลังใจให้อ่า
เออ อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง